สวัสดีค่ะพบกับ Lucky นักสร้างสุขค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่เครียดจากการทำงานอยู่หรือเปล่าคะถ้าใช่ชมคลิปนี้ให้จบค่ะ แล้วคุณจะมีวิธีการในการที่จะสร้างความสุขและความสงบให้กับตัวคุณเองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการหนึ่งที่จะทำให้คุณนั้นคลายเครียดจากการทำงานได้ก็คือ การที่คุณหยุดที่จะคิดเล็กคิดน้อย กับความบกพร่องทั้งของตัวคุณเองและของคนอื่นจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ หากคุณทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดในวันนั้น จงบอกตัวเองว่า เฮ้ย ดีมากเลย มันทำให้เราได้เรียนรู้ และมันทำให้เราได้พัฒนา และเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ธรรมดาธรรมดา เราย่อมผิดพลาดได้ เพราะถ้าคุณไม่อยากผิดพลาด ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ไปนอนอยู่เฉยๆ ไม่ต้องมาทำงานจริงไหมคะ ดังนั้น การที่คุณมองข้ามสิ่งที่ผิดพลาดทั้งของตนเอง และของคนอื่น จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น และปล่อยวางได้มากยิ่งขึ้น และถ้าคุณจะเก็บมาคิดนะคะ คิดเพียงแค่ว่า เฮ้ย เราจะสามารถนำความผิดพลาดเหล่านั้นมาพัฒนาได้อย่างไรบ้าง แล้วคุณก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น และเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้หากคุณเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Lucky นักสร้างสุขด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนมาเยี่ยม มีคนมาเยี่ยม <laughs> อ่ะให้ดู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 เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยดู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  อะไรเนี่ย